มากันแล้วนะครับ พระเอกใหญ่ของเรามาที่หนึ่งเลยภูผามาที่หนึ่งเลย สุดยอดจริง ดูครับดูครับแม่ขันกับมงคลน้อยยังมาไม่ถึงเส้นชัยเลยครับ ยังมาไม่ถึงเส้นชัยเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับ ควานอ้วนท้าทายนะครับ กับควานลิงนะฮะ ภูผากับแม่ขัน และก็ลูกมงคลน้อยนะครับ จะลอยน้ำแข่งกันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าใคร จะชนะหรือว่าใครจะเป็นฝ่าย เรามาดูกันนะครับผม เออเออเออ ทดสอบทดลองกันก่อนนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ใจเย็นๆเดี๋ยวเหนื่อยก่อนเพื่อนนะครับ ภูผาเขาเดินไปเฉยๆนะนั่นเขายังไม่ได้เหนื่อยนะนั่น
ว่ายน้ำตื้นเนาะ
เดี๋ยวเราคอยดูกันนะครับว่าเขาจะมายังไงนะครับ กำลังหาสถานที่นะครับผม ดูครับสามเชือกนี้ คุณพ่อคุณแม่ลุ้นดูนะครับผมว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมวันนี้เราจะมาลอยน้ำแข่งกันนะครับโอ้ยแม่ขันลอยได้นะเขาบ่เนาะบาทนี้เนาะแม่ขัน ส่งไป ออกมาแล้ว ออกมาแล้วภูผามงคลน้อยแม่ขันเงินภูผามงคลน้อยแม่ขันเงินแม่ขันเงินตามมาติดๆโอ้ เอาลุยลุยมาแล้วแม่ขันเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยลูกสีสีขอมาสี สี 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 แม่ขันกลับคืนครับควานสีเอามาไม่ได้ แม่ขัน มาฝั่งนี้ โอ้ย โอ้ มากันแล้วนะครับพระเอกใหญ่ของเรามาที่หนึ่งเลยภูผามาที่หนึ่งเลยสุดยอดจริงดูครับดูครับแม่ขันกับมงคลน้อยยังมาไม่ถึงเส้นชัยเลยครับยังมาไม่ถึงเส้นชัยเลยครับ มาแล้ว เอาละเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห โอ้แม่ขันเก่งเก่งมากครับลูกโอ้โห สุดยอดเลย โอ้โหไม่นึกไม่ฝันว่าแม่ขันจะลอยน้ำเก่งขนาดนี้โอ้โห สุดยอดเลยหัวมาลงเลย แน่นอนเลยว่ะ นึกว่าแม่ขัน จะขึ้นภูเขาเก่งอย่างเดียวนะครับ นี่ลอยน้ำก็เก่งนะครับผมโอ้โห สุดยอดแม่ขันสุดยอด วันนี้เรามาดูช้างอาบน้ำมาดูช้าง โอ้ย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 แม่ขันแม่ขัน แม่ขัน โอ้ยควันสีเอาบ่ได้ดอกเจ้าอ่ะ
อ่อนหัวหมูแห้ง
ตาย ตายควันสีตาย
โอ้ยนั่น
เอาเยอะเนาะ หนึ่งสอง เย้ <laughs> หนักตัวนะหนักตัว
รู้สึกเหนื่อยครับ
อ้วนอวยมูคักว่ะ โอ้ยอยากแต่แกอันลูกเพิ่นหนีหีจากเห็นตัว โอ้โหเก่งมากเลยนะครับ ทั้งสามเชือกเลยนะครับเก่งมากๆเลยนะครับ
มากเลยครับผม
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
โอ้ขันเงินได้ที่ไหนครับ
ขันเงินร้อยดีอ่ะ หัวบ่ลงเลยอ่ะ หัวบ่บุบบับบุบบับเลย
คนหน่อยกำลังเริ่มครับ
โอ้เสาหอบหอบเลยวะ <laughs> แม่ขันไปไหนลูกเมื่อยบ่ละ ลูกค้ำลูกแก้วแขวหมูตัน เออ เอาล่มเขาทองเจ้าของจนทองไง <laughs> ท้องเข่งเปียโอ้ยดูแม่ขันดูท้องแม่ขันนะครับเหมือนเหมือนมีลูกแฝดเลยนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริง หล่าลอยเลยบานี่ยางบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ยเอาออกกำลังกายวันนี้จิตแจ่มใสนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ โอ้โห ลูกๆของเรานี่มีแต่เก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ สุดยอดจริงนะฮะ ขอเสียงไม่ได้นะครับ ขอเสียงไม่ได้อ้าวน้องส้ม ดูแล้วดูฮะน้องส้มครับ นี่ สาวสวยสี่ตันกว่านะครับผม น้องส้มหนาบึกนะครับ เจอน้องส้มพอดีเลยเห็นแม่ขัน เห็นผู้บ่าวไม่ไปอาบน้ำแล้ว ไม่ไปอาบน้ำแล้ว เห็นเพื่อนๆไม่ไปแล้ว เจอเพื่อนๆไม่ไปอาบน้ำแล้ว
ไปเลยนะคะ ต้องมาต้องควานต้องมาขึ้นนะคะ
ควานต้องขึ้นมาเอาไปเองนะครับไม่งั้นไม่ไปแน่นอนนะครับ ดูครับยังถอยหลังนะครับผม ก็อยากจะไป ทั้งอยากจะไปทั้งอยากจะอยู่กับเพื่อนนะครับนี่โอ้ ดูเรียกสาวๆด้วยนะฮะมงคลน้อยเรียกสาวๆเรียกสาวส้มนะครับ <laughs> โอ้เจอพี่ดาวมาอาบน้ำพอดีเลยนะครับ วันนี้มาเจอเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยวันนี้นะครับเจอเพื่อนๆ พี่ดาวกำลังมาแต่แห่งานพอดีนะครับมากินน้ำอาบน้ำที่นี่นะครับ แต่พี่ดาวยังไม่หายนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านภูผานะครับแม่ขันและก็ลูกพายมงคลน้อยมาส่งภูผาเข้าบ้านด้วยนะครับ โอ้โห
แม่คันหลังหัวกับภาษา
รูปหล่อสวยงามมากนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยของเรามาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้โห ถึงบ้านภูผาเรียบร้อย <laughs> กวนสลี กวนสีกวนสีเป็นอย่างไรกวนสี
เกี่ยวแล้วเกี่ยวบางทีแล้วนี่ โอ้แจ้งแจ้งนาฬิกาไป
ครับ ภูผาเล่นทรายกันน่าดูเลยนะครับวันนี้ แม่คานแม่คานพอแล้วลูกไปหอบกินของเพื่อนกัน <laughs> โอ้ยดูดูแม่ขันกินอย่างเดียวครับ แม่ขันกินอย่างเดียว เอาละเด้อเอาละเด้อบาทนี่ มาถึงกองทรายก็เล่นทราย ตอนนี้ ภูผาเห็นแม่ขันแล้ว ไม่อยากจะเล่นแล้วครับนู่นไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปจีบแม่ขันซะแล้วภูผา
ตาหยาแน่
โอ้ให้ค่าย่าหน่อยโอ้โห <laughs> โอ้ยดอคุณพ่อเพิ่นก็เว้าคือคือได้ให้ค่าหญ้าเนี่ยพะนะ เอาละเว้ยเอาละเว้ยภูผา คักแท้นอ บุ้ยน่ะ อย่าทำลายวัตถุโบราณเถอะล่ะลูก <laughs> โอ้ยเนาะ เอาละเว้ยเอาละวะเอาละวะเอาละเว้ยเอาละเว้ยแข็งแรงมากนะครับภูผาดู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 ครับดูสายตา
ไปหายบอกผู้ค้าไม่เห็นยังแบบนี้
อือหือ โอ้ยเนาะภูผา แม่ขันบ่นักเต้แม่ขันแม่ขันก็ ให
ต่อ้ตัวนะคะแม่แม่
ภูผาขึ้นเล่นนะ <laughs> ขี่หลังเล่นนะฮะ
ดีเด้
ต่อตัวต่อตัว
อเดี๋ยวแม่ปามจะตีนะผู้ผาแม่ปามห่วง
<laughs> อ่ะเพื่อของกินนะครับก็ให้น้องเขาขึ้นหลังเล่นนะครับ
แม่ขันบอกไม่สนใจใครเด็กๆแค่หยอกนะคะแม่ขันกินอย่างเดียวนะคะ
กินไปเล่นไปหยอกกันไปนะครับผม มีความสุขมากๆนะครับวันนี้ ทั้งสามเชือกเลยนะครับ
แม่ไม่เหงานะคะ
ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ รอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ควันหลาย ก็เพื่อนๆทีมงานกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรา ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ชาเขียวอร่อยมากนะคะ